ตรวจสอบอุบัติเหตุจยยชนสุนัขมีผู้บาดเจ็บ
หามาหันหามาหัน
อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ไปซ้ายว่าง
ถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมรอสักครู่นะครับ ยังไม่ทราบว่ามีผู้บาดเจ็บกี่ราย เบื้องต้นหญิง 20 กว่าปีนะครับ มีแผลถลอกตามร่างกาย มีการปวดขานะครับ รับแจ้งเป็นมอเตอร์ไซค์ชนสุนัข ช่วงนี้อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลหล่มสัก ช่วงนี้รถพยาบาลถึงที่เกิดเหตุนะครับ อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ยืนยันอีกครั้งนะครับสำหรับผู้บาดเจ็บหญิง 18-25 ปี มีการปวดขาด้านซ้าย แผลถลอกตามร่างกาย ทางหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลหล่มสัก ให้การปฐมพยาบาลการดามนะครับ เนื่องจากผู้บาดเจ็บมีอาการปวดบริเวณขาข้างซ้าย แผลถลอกตามร่างกาย กู้ภัยกกไทรนำผู้บาดเจ็บส่งรพ.หล่มสักเวลานี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออุบัติเหตุต่างๆ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกที ขอบคุณครับ